สวัสดีครับสวัสดีครับมาพบกับผมลุงวี channel คือเรา ตำหมักแตงพี่น้องเอ้ย ตำหมักแตง ใส่กับแคบหมู มาพี่น้องบ่ต้องเอาอะไร ผักผมมีจักเส้น แบบ ธรรมชาติเลยพี่น้อง แคบหมู เพิ่นบ่ได้เฮ็ด ถ่ายคลิปหลายมื้อพี่น้อง นี่ฟ้าเหี่ยว มันเอาไว้โดนหลายพี่น้องเอ้ยมันเหี่ยวเบิดเลย กินข้างในเนาะ มันเอาไปเอาเองด้วย 15 บาทเอออยู่ในตู้เนาะ เห็นไหม ตำแตงพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ อาหารเที่ยง แซ่บ แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย <coughs> มาเด้อครับพี่น้อง ข้าวเที่ยง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้องเอ้ย เอาหมากนั้นมาพอถึง เผ็ด เอาอัน มาหมุนพ่อจะเนื้อหลับพ่อเผ็ดโอ้เผ็ด เผ็ดครับพี่น้องเอ้ย ไปเอาองุ่นให้พ่อ พ่อมีอยู่น้ำอ่ะ พ่อเผ็ดเลยเหรอ
น้ำพ่อคือบอกให้น้องเอามาจ้ะ พ่อว่ามาเอาน้ำมันพ่อกินพ่อเผ็ดจ้ะ ห่วย
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลุงวีขอขอบพระคุณพี่น้องเป็นอย่างสูง สำหรับการติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ